บ้านหาดเสี้ยวเป็นตำบลที่ทำตีนจกกันมากที่สุดนะคะ ตีนจกก็ก็มีการวิธีการทำที่ยุ่งยากซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ เป็นการใช้ปลายขนเม่น ขนเม่นจริงๆนี่แหละค่ะ ขนเม่นปลายแหลมๆนะคะ เหล็กแหลมก็ยังสู้ปลายขนเม่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าไอ้ความแหลมของเขาก็ยังมีความหนืดความดึงเส้นไหมเส้นฝ้ายได้ดีกว่าเหล็กปลายแหลมที่ทำมาแทนขนเม่นนะคะ เพราะฉะนั้นงานขนเม่นก็จะโดดเด่น งานขนเม่นก็จะโดดเด่นนะคะ อันนี้จะเป็นงานไหมนะคะ งานไหมก็จะสวยงาม งานเก้าลาย งานเก้าลายเนี่ยจะเป็นเก้าลายตีนจก จะเป็นเก้าลายก็คือมีลายตีนจกหลายๆลายอยู่ในผืนเดียวกันนะคะ เป็นไฮไลท์ของจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฝ้าย งานฝ้ายนะคะ เอาสีอะไรก่อนดี วันนี้เรามีมาฝากสามผืนที่เห็นกันอยู่ด้านหลังนี่นะคะ เขาเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะสุโขทัยนะคะ ซิ่นเกี๊ยะ ก็จะเป็นงานที่โดดเด่นของจังหวัดสุโขทัยอีกชิ้นงานหนึ่งที่เป็นงานฝีมือจากปลายขนเม่นนะคะ โดยการใช้ ปลายขนเม่นล้วงเส้นฝ้ายขึ้นลง จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนให้เป็นลวดลายต่างๆ อย่างที่เห็นนี่นะคะ อ่ะ ทีนี้ กว่าจะได้หนึ่งผืนเนี่ยจะแบ่งเป็นสามช่วงนะคะ ก็คือช่วงล่างก็คือตีนจก แล้วก็มาช่วงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นคนทำเนี่ยจะต้องทำสองขยักก็คือสองช่วงเวลาก็คือทำตีนจกเสร็จแล้วจึงมาทำตัวซิ่นแล้วเอามาต่อกันอย่างนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะจังหวัดสุโขทัยค่ะ ซิ่นเกี๊ยะนะคะ อาจจะมีหลายๆลายของเชิงตีนจก นะคะ แต่งานเก้าลายก็จะโดดเด่นของเขานะคะ คนละอย่าง แล้วก็งานเส้นฝ้ายเส้นไหมก็จะแตกต่างกันอีกทีหนึ่ง ราคานี่แตกต่างกันลิบลับเลยนะคะ บางผืนก็ยืนเส้นฝ้ายทอเส้นไหม บางผืนทอยืนเส้นฝ้ายทอเส้นฝ้าย แต่วันนี้เราจะนำมาให้ชมก็คือเส้นฝ้ายทอเส้นฝ้าย จก จกก็คือการจกการล้วงเส้นฝ้ายด้วยปลายขนเม่นก็เส้นฝ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานฝ้าย เรามีมาฝากสามผืนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเชิง เรียกว่าลายชาววังนะคะ ลายชาววัง นะคะ ของเราเนี่ยถ้าเป็นงานขนเม่นจริงๆเราจะบอกชื่อลายได้ชัดเจน นะคะ เรียกว่าลายอะไรแล้วมีองค์ประกอบอะไร อันนี้คือตัวลายนะคะ แล้วนี้เป็นองค์ประกอบจะมีนกคุ้ม นกคาบ มีลายดอกหมี่ มีลายฟันปลา มีลายเครือขอ เขาจะมีชื่อเรียกของเขานะคะ จบด้วยสร้อยสาก็คือสร้อยระยะที่อยู่ตรงชาย อันนี้เป็นงานฝีมือแท้ๆเลยนะคะ ทีนี้งานฝีมือก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือแต่ละคนแต่ละท่าน นะคะ handmade เนี่ยมันอยู่ที่การระบายสีหรือการที่ล้วงลายนะคะ การวาดภาพก็อยู่ที่การระบายสี แต่การที่ ที่ทำงานแบบนี้ก็อยู่ที่ฝีมือเหมือนกันในการล้วงลาย การทำปราณีตขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นราคาแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะคะ บางคนน่ะฝีมือดีก็อัพราคาค่าแรงสูงหน่อยนะคะ อันนี้จะประกอบด้วยสีอันนี้สีดำนะคะ อันนี้เราเชิงตีนจกเป็นเชิง ลายชาววัง แต่ตัวซิ่นเนี่ยจะ ประกอบไปด้วยลายดอกหมี่กับฟันปลาควบเนี่ยนะคะ แล้วก็สร้อยพร้าว แล้วเราจบท้ายด้วยการด้นเอวซิ่นที่เป็นลายไข่มดนะคะ ถ้าซื้อร้านเราจะ มีความเป็นอัตลักษณ์แบบโบราณก็คือการด้นเอวซิ่นหรือหัวซิ่นเป็นลายไข่มด เพื่อเพิ่มมูลค่าเสริมให้เป็นโบราณแท้ๆนะคะของ บ้านหาดเสี้ยวจริงๆต้องเป็นประมาณนี้ อันนี้สีดำประกบด้วยการจกลายด้วยสีทองนะคะ เป็นลาย ชาววัง ผืนนี้ก็ทำเป็นเดือนนะคะ กว่าจะเสร็จก็ หนึ่งถึงสองเดือนกว่าจะได้มานะคะ เพราะฉะนั้นความสวยงามก็จะแตกต่างกันให้พิจารณาเอานะคะ ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา เจ็ดพัน บาทนะคะ คุ้มค่าสมกับราคาที่เขาทำสมกับเวลาที่เขาทำนะคะ เราต้องใช้สายตาแล้วก็ความปราณีตของฝีมือของคนช่างทำนะคะ ช่างทอ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ อ่า มาดูผืนที่สอง ผืนที่สองนี่จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ สีอิฐเลยนะคะ สีอิฐ สีอิฐ สีอิฐเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลายเกี๊ยะนกนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยเชิงก็จะเป็น อ่า ลาย สิบสอง หน่วยตัดหรือ สิบสอง ขอ อันนี้มีสามผืนเราก็จะคลี่ให้ดูเลยใกล้ๆนะคะ เราจะมีสีต่างๆอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ อยากได้สีประมาณไหนก็ชมกันมาดูนะคะ อันนี้จะไม่มีสีดำเลย ก็จะเล่นสีสีอิฐล้วนๆ เป็นลาย สิบสอง หน่วยตัดหรือ สิบสอง ขอนะคะ สิบสอง หน่วยตัดหรือ สิบสอง ขอ ตัวซิ่นก็จะเป็น เกี๊ยะนกนะคะ ก็เป็นนกคาบ นะคะ นกคาบตัวนี้เลยนะคะ งานฝีมือล้วนๆ ท่านใดอยากได้สีอิฐนะคะ สวยงามค่ะ สีอิฐ นะคะ สีส้มอิฐค่ะ ท่านใดที่ถูกโฉลกกับสีนี้ก็รีบจับจองนะคะ นานๆจะมีสีนี้ให้อ่ารับชมนะคะ งานฝีมือที่ใช้เวลาเป็นเดือนๆเนี่ย กว่าจะออกมาทีเราก็ถึงจะมาทำคลิปทีนะคะ ราคาเท่ากันค่ะ วันนี้มีราคา เจ็ดพัน บาทเท่ากันนะคะ งานฝีมือ แต่ละที่แต่ละ ตำบลก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีกลีบบัวหรือสีบานเย็นนะคะ สีกลีบบัว ตรงเชิงก็จะเป็นลายสิบสองหน่วยตัดเหมือนกันนะคะ เป็นสีกลีบบัวสดใสค่ะ ถ้าใส่แล้วโอ้โห นะคะ ไม่ค่อยได้มีมาบ่อยๆ สีแบบประเภทนี้นะคะ วิจิตรการตาด้วยงานฝีมือ ถักทอด้วยปลายขนเม่นนะคะ กว่าจะได้งานนี้มา ยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็ใช้เวลา ใช้เวลาในการทำ นานมากนะคะ งานฝีมือของจังหวัดสุโขทัยที่เป็นโดดเด่นก็จะเป็นซิ่นเกี๊ยะนี่แหละค่ะ นะคะ อันนั้นคือตรงนี้คือเชิงนะคะทำหนึ่งคนนะคะ และอีกหนึ่งคนก็จะมาทำตัวซิ่นประมาณนี้ นี่อันนี้คือตัวซิ่นเลยนะคะ ตัวซิ่นจะเป็นลายนกคาบนะคะ ตัวนกเนี่ยนะคะ โบราณโบราณมีประวัติมาเลยนะคะ ว่านกคาบเป็นความหมายที่ คาบน้ำร่วมต้นมีนกสองตัว นะคะ กินน้ำร่วมต้นกัน สร้างความสามัคคีนะคะ อันนี้คือลายโบราณของท้องถิ่นเลย ของบ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับงานฝ้ายนะคะ อันนี้เป็นงานฝ้ายค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม ก็ผ่านไปแล้วสามผืน เรามีให้ชมสามผืนจริงๆแล้วเรามาทำรีวิวแค่สามผืนนะคะ ความยุ่งยากของงาน ตัวนี้จะใช้ระยะเวลาการทำนะคะ เป็นจกที่ใช้ปลายขนเม่นทำทั้งผืนเลยนะคะ จากเชิงพอทำเชิงเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยตัวซิ่น ตัวซิ่นก็จะเป็นงานขนเม่นเหมือนกันทำทั้งผืนตัวนี้เป็นงานขนเม่นแท้ๆเกือบสองเดือนนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ แต่ละที่แต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นสาวๆสุโขทัยจึงให้ความสำคัญกับซิ่นเกี๊ยะนะคะ เวลามีงานมงคลอะไรก็จะนิยมสวมซิ่นเกี๊ยะนะคะ ซิ่นเกี๊ยะจะบ่งบอกความเป็นสุโขทัยได้ดีเลยว่าเป็นงานขนเม่นปลายขนเม่นนะคะ งานที่จากปลายขนเม่นจะมีความโดดเด่นความนูนของลายได้ชัดเจนนะคะ สอบถามกันมาได้นะคะว่า อยากจะได้ซิ่นเกี๊ยะที่เป็น ซิ่นที่โดดเด่นของจังหวัดสุโขทัยก็สอบถามกันมาได้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นจะได้เตือนกันว่ามี มาใหม่นะคะ ช่วงนี้ผ้าหมักโคนยังขาดสต็อกอยู่นะคะ ยังต้องทอกันอยู่นะคะ ช้าหน่อยนะคะ ถ้ามาทีก็คงจะมากันปึ๊บปั๊บเลยนะคะ เยอะๆนะคะ ก็รีบจับจองเพราะงานแต่ละอย่างใช้ระยะเวลากันหมดเลยนะคะ สอบถามกันมาได้ ฝากกดไลค์กด